เอาเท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 เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วอ๋ออ๋อยัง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 เอายังไม่ออกนึกว่าออกแล้ว อันนี้คืออะไรน้ำอะไร อันนี้กาน้ำร้อนใช่ไหม จะกินร้อนๆใช่ไหม กินร้อนเน้นต้องรอเย็นก่อนไหมควันออกเลย อ๋อต้องอธิษฐานก่อนค่อยกินใช่ไหม อ๋อ เอาเลยกินได้แล้ว เดี๋ยวมันหายร้อนก่อน
กำลังนั่งใช้อยู่
ฮะ เหรอ โอ้ ไม่มีช้อนเหรอช้อนคนๆหน่อย อย่าเอามือคนนะร้อนนะท้องจากเลยนะ นั้นเครื่องมือพิเศษใช่ไหม
เขาถึง
เครื่องมือพิเศษอ๋อ
ติด
อ๋อต้องแบบอธิษฐานด้วยเนาะ น้ำมอกน้ำมอกน้ำมัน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  อธิษฐานก่อน มันค่อยอร่อยใช่ไหม อ๋อคนไปคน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 แล้วก็คนคนคน คนแล้วชิมชิม อ้าวไม่ชิมอ่ะ บริกรรมคาถาก่อนเอา ไล่มนต์มหาโอมเพียง ดื่ม อ้าวยาวยางอ๋อกินแล้วอ๋อ อร่อยไหม อร่อย เดี๋ยว หาเวลาว่างทำอย่างอื่นไปก่อนเนาะ
สแตม
เออสแตมใช่ไหม อ๋อเออเออเออ เออเออ อารมณ์ดีร้องเพลงได้จิบกาแฟใช่ไหมเนี่ย จิบกาแฟแล้วอารมณ์ดี วันนี้ไม่มีอะไรมานำเสนอเลยเหรอ มีไหมเครื่องเสียงพวกอะไรมีไหม
No.
โอเค